เอาไงดีล่ะเพื่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
แกคนแรกเลยที่จะต้องตาย
กล้าบังอาจมาทำเพื่อนฉันดีนักเอาไปซะ
ขอบคุณนะเพื่อน ได้เวลาแล้วล่ะนะยอนะบ๊ายบาย
แต่แกจะโดนเพื่อนช่วยแต่แกก็ต้องตายอยู่ดี นี่เอาไงดีล่ะ ดาร์คดิวแมน
คิดออกแล้ว นี่ไง นี่กดเข้าไปเลย
ทำเพื่อแล้วมันจะใส่ทันเหรอ นี่เพื่อน ตอนนี้พวกทีมมันกำลังจะมาที่นี่
ฮีโร่ตัวจริงมาแล้วได้เวลา ตายใส่หัวของแม่
เออจริงสิรีบไปเลยหลีกหน่อยทีวีแมน
กระโดดถีบแบบเท่
เอามีดไปซะ
รับนะเพื่อน
ขอบคุณนะเพื่อน ก่อนไป ลืม ทีนี้ก็3 2 1บูยา อย่ามายุ่ง เฮ้ยแค่นี้เขาไม่รับแมนนี่นะ
จะหนีไปไหน
ๆมาแล้ว ไหนว่าตัวปัญหาไอ้
แต่ตัวฉัน
หยุดเลยเว้ย
เอาไปซะ
ไอ้
เวลารอโจมตี อะไรมาเกาะอยู่อีกเนี่ย
มันอยู่ไหนวะ
อย่ามา
เฮ้ยไม่
ตัวฉันเลย อย่า
เฮ้ยเดี๋ยวแรงเจนจังวะมานี่ก่อนดิ นี่ ต่อได้เลย
โอเค
ท่านคงแมนเหลือนะ
ทำไมสภาพเป็นแบบนั้นไปได้
มันทำอะไรกับแกบ้างนะท่านคอกแมน
พวกเรามาช่วยนายแล้วไททันคอกแมน
ฉันไม่ให้แกมาช่วยไททันตัวนี้หรอก ฮ่าฮ่า
แกจะไปทำอะไรไททันเราไม่
แก
เฮ้ย ใครมาเคาะหัวเนี่ย ไล่อีกคนละกัน
ฉันไปง่ายๆหรอก
อร่อยนะ
ไปตายซะ
พระเอกมาแล้ว
ว้าวฉันยังไม่ตาย ไม่น่าเชื่อ
อยู่แล้วสิเธอยังไม่ตาย เงียบๆเราไปช่วยไททันคอกแมนเร็ว พวกเรากำลังจะไปช่วย
นิดเดียวนะไททันคอกแมน ตรงนี้ก็เสร็จแล้ว
ตรงนี้พร้อมแล้ว
จะใกล้ทำงานแล้วทำไมระเบิดแล้วเนี่ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นนั่นไง
เพราะฉันไงล่ะ
ไม่นะพวกเรา ตายแน่นอนนั่นสปีกเกอร์แมนเหรอจริงด้วย
คิดจะมาทำอะไรพวกของฉัน เอามานี่แล้วก็เอาตรงนั้นมาด้วย แกไม่มีอาวุธแล้วคิดว่าฉันมีอาวุธแค่นั้นเหรอ คิดว่าไฟแค่นี้จะทำอะไรฉันได้เหรอ
เดี๋ยวแกก็รู้
นี่ เอาไปซะไม่เก็ตไม่จำเอาไฟแค่นี้ทำอะไรฉันไม่ได้หรอกเอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ยทำไมมันฉันไม่ได้ ไม่รู้หรอว่าไฟสามารถจัดการแม่เหล็กได้ นี่แน่ อะไรให้ช่วยไหม
ก็เธอทำคอกแมน
ได้มาไปกันเถอะไททันฮอกแมนหนักเป็นบ้าเลย
แล้วด้านนอกล่ะ
ไม่รู้เหมือนกันสินะ
นินไวอีกแล้วหรือว่า
ว่าแล้วว่าต้องขุดมันเจอพวกนาย
ไม่ใช่ดิวแมนแต่ครั้งนี้มาเป็น Skibidi เลยล่ะ
อยู่ที่นี่นี่เองแกสิต้องตา
ตายซะเถอะ
ใครนะ สวัสดีท่านสุภาพบุรุษทุกคน นี่แก
สวัสดี
น่ารักจังเลย
นี่นายกลับมาก่อน อะไรอีกนะ
ไปด้านนอกเป็นไงบ้างเนี่ย
แกมีแค่คนเดียวแกจัดการฉันไม่ได้หรอก
ไอ้บอกฉันจัดการไม่ได้
นี่แก
ไอ้ปล่อยนะ
มันนี่
ไม่นะไททันดิวแมน
กูทรงแกอยากตายเหมือนไอเซนเลยว่านาฬิกาใช่ไหม เอานี่ไป ซะ
โอ้ยไม่ไหวแล้วนะวาย
มีแค่นี้เหรอ
ไม่ได้มีแค่นี้สักหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าโกรธกันสิ แค่นี้เองขึ้นมาได้อยู่แล้ว
เตรียมตัวช่วยเหลือไททันคาเมล่าแมน
อะไรอีกนะ โถ่เว้ยทำไม อะไรอีกเนี่ยนาฬิกาอีกแล้วเอ้ย โอ้ยไม่ได้เลย
ช่วยอยู่ตัวเขาก่อน
ลุยเลยทีวีวูแมนจัดมา เอานี่ไปไททันคาเมล่าแมน
นี่พวกแกต้องชดใช้ เตรียมตัวไว้เลยพวกเรา
ลุยกันเลย ไอ้
โอ้ยหนีดีกว่า
ออกไปนะ
แม้แต่ไม่ได้ควบคุมร่างไททันแต่เราก็หนีรอดแล้ว
นี่ไง
ใจคิดจะหนีหรอล่ะ แค่นี้ก็จบแล้ว เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย
ภารกิจเสร็จแล้ว
กลับแล้วนะ
ไม่รอเพื่อนเลย
ทีหลังฉันจะไม่พลาดมันอีก เหมือนตอนนี้
เยี่ยมไปเลยไททันคาเมล่าแมน
ไม่ มันไม่ดีสักนิด
โอเค
ฉันจะไปแก้แค้นให้ทุกคน ทุกสิ่งที่ฉันทำมา เร็วทุกคนช่วยกันยิงข้ามานี่แกคิดลุกแกทำอะไรฉัน นี่ไปซะ
อย่านะเว้ย นี่นะ เฮ้ยหมดแล้วเหรอ ไม่เป็นไร ดึงซะเลย
ไม่นะเธอที่ฉันจะรอด
นี่แน่อุปาซะทุกคนเตรียมตัวไว้
เรียบร้อย
นี่
แค่นี้ก็จบเรื่องเอ้ย
นี่แกคิดแล้วแกจะทำอะไรพวกเราได้
ไม่เจ็บสักหน่อยเอานี่กลับไป
แกไม่เป็นไรเลยอ่ะ
อีกตัวหนึ่งด้วย เหลืออีกแค่อันเดียว
แกคิดเหรอแกจะทำอะไรฉันได้
นี่แน่
แม้แต่แกมีมีดแต่แกก็ไม่สามารถยิงทะลุโล่ได้ ใช่ไหมล่ะ นี่แกทำอะไรเพื่อนของฉัน
โอ้ย เลอะเทอะหมดแล้ว
เสร็จแล้วเป็นไงบ้างล่ะไททันสปีกเกอร์แมน
หายแล้วนะแต่มี Skibidi อยู่ด้านหลังนะ
ไม่เป็นไรฉันอยู่นี่แกไปนั่น อย่าสู้เลยถ้าสู้ไม่ไหว
ไปแล้ว
แล้วไททันคอกแมนล่ะ
ตรงนี้ฉันก็จัดการเองสินะ ไม่ไหวเลยจริงๆไอ้พวกนี้มาไม่หยุดเลย
ดูช่องไททันคาเมล่าแมนยัง
ไปซะ มาแล้วเหรอเนี่ย
ตอนนี้มีข่าวดีกับข่าวร้ายคุณจะเอาเรื่องไหนก่อน
แล้วมันใช้เวลาเล่นไหมล่ะ โอ้ไททันคาเมล่าแมนมาแล้ว ฉันขอโทษ โถ่ยถ้าฉันไม่โดนวลสิสิงแล้วก็ ไททันคองแมนก็จะไม่เป็นแบบนี้หรอก มาอีกแล้วไอ้พวกนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นพวกเราเอง
นั่นเหรอไททันทีวีแมนสินะ ว่าไงล่ะเพื่อน รีบตามมาละพอดีเครื่องเร็วนะ
นี่มันพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนี่นะ แตกหมดแล้ว
ไม่เป็นไรนายช่วยหน่อยสิ
โอเคแป๊บนึงนะ ตรงนี้มา
พวกเราถึงกันแล้ว
ใกล้เสร็จแล้ว
ขอบคุณนะเพื่อนไปคุยกับสกิบิดี้กัน โอ้โหรอพวกเรามั่งสิ เกิดอะไรขึ้นด้านบนเนี่ยตายซะ
นี่นะ
เฮ้ย รีบวิ่งไปเร็วพวกเรา
เฮ้ยมานี่
ไปฆ่าไททันยูแมนกัน
นี่นะ
เอาแล้วไงจบไม่สวยแน่ศึกนี้อ๋อ
คิดจะทำอะไรเพื่อนฉันล่ะ
อะไรเนี่ยอ๋อ นี่แก
แต่ตายซะ
อะไรนะขอบคุณนะเพื่อน
ไม่เป็นไรอะ
เธอไม่ตายแบบสูญเปล่าหรอก จะทำอะไรเพื่อนฉัน
ไม่
กุดบาย
นี่แก
แน่จริงก็ยิงให้โดนสิ เอาไงกันต่อเนี่ย
ฉันก็แตกไปซะ แกทำอะไรฉันเมื่อกี
ตัวนี้
้
ไงฐานสกิบิดี้เบซี่รีบไปดีกว่าเรา
ผมจิ้มมันซะ
ไปดีกว่าเราอยู่ที่นี่ไม่ดีแน่โอ้โอ้
นี่แกคิดแล้วว่าแกจะรอดไปจากรถฉัน
ไททันยูแมนไม่นะ อย่าบอกนะว่านี่แกไม่อยู่แล้วเหรอ เอาไงล่ะสละสิ
โอ้ยเกือบตายแล้ว
ถ้าไม่ออกนี่ตายแน่เรา
ลุยต่อเลยแล้วกัน
ทำอะไรอีกนะ
หนีเพื่อนหนีไป
ไม่นะสปีกเกอร์แมนเป็นไรมั่งนะ ตายแล้ว
ไม่คิดเลยว่าแกจะรอดไปจากตรงนี้ได้
รีบไป แต่ฉันคิด
หมดแล้วสินะ อีกตัวนึงเนี่ย
ตกเหรอ
เอาอีกนะ
โดนฟีดได้ไปซะ ขอบคุณนะคิริโตะทีนี้ก็ต้องไปต่อนั่นไงฐานเป็นซี
เข้าไปแล้ว
สปีกเกอร์เข้าไปแล้วเกือบไม่ทันขอบคุณนะลาสปีกเกอร์นี่เหรอฐานสกิบิดี้ มันเอาฟันปลอมไปทำอะไรเนี่ย
ไปจากบ้านของฉัน ฉันบอกอยู่ให้ออกไปจากบ้านของฉัน
มาทันพอดีเลยสินะครับ ดีนะเยี่ยมสุดๆไปเลย อะไรอีกนะ
เอ๊ะ
หนังสือเล่มนั้นมีอะไรเหรอสปีกเกอร์แมน
หนังสือเล่มนี้ มัน
ได้จริงๆ ไปหยิบหนังสือเล่มนั้นมาซะ เคอร์เซอร์บอกขอบคุณ
มันไปซะ
แกจะมาทำอะไรฉันอีก
ฉันขอโทษ